ทำไมกลับบ้านช้าจัง โรงเรียนเลิกบ่าย 3:30ไม่ใช่หรอ นี่มันบ่าย 4 โมงแล้วเพิ่งถึงบ้าน โธ่พี่บ่าย 4 โมงเนี่ยนะถึงบ้านช้า พี่บอกแล้วไงว่าจะไปไหนต้องรายงานพี่ทุกเรื่อง พอเลิกเรียนเสร็จหนูก็ทำรายงานกับเพื่อนต่อก็แค่นั้นเอง อย่ามาโกหกพี่นะ ทำแบบเนี้ยพี่ไม่ชอบเข้าใจไหม หนูพูดความจริงแล้วนะ พี่ต้องมีเหตุผลบ้างสิ ไม่ใช่อะไรอะไรก็เอะอะโวยวายละคร sakura story เรื่องพี่สาวจอมจุ้น ออนเป็นพี่สาวของเอิญ พวกเธอทั้งสองคนมักจะมีปากเสียงกัน เพราะว่าเอิญผู้เป็นพี่สาวนั้นมักจะวุ่นวายกับชีวิตของน้องสาวมากจนเกินไป พ่อกับแม่ของเราไปอยู่ต่างประเทศ ยังไงพี่ก็ต้องเป็นคนดูแลเธอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร พี่ต้องรู้ทุกเรื่อง พี่ต้องรู้ทุกเรื่องเลยเหรอคะ ทุกวันนี้หนูอึดอัดจะแย่อยู่แล้ว ขนาดพ่อกับแม่ตอนที่อยู่กับเรา พวกเขายังไม่วุ่นวายขนาดนี้เลย ก็นั่นมันพ่อกับแม่นี่นา แต่ว่าพี่ไม่ใช่แบบนั้น หนูขี้เกียจเถียงพี่แล้ว เดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอกนะคะ ขอไปหาเพื่อนสักหน่อย อยู่บ้านมันรู้สึกเครียด เอิญมักจะทะเลาะกับพี่สาวแบบนี้ทุกวัน ทำให้เธอต้องไประบายกับเพื่อน
เอาน่าเอิญใจเย็นๆ พี่สาวของเธอคงเป็นห่วงมากน่ะ
เป็นห่วงฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่บางทีมันก็เกินไป พี่เข้ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของฉันมากเลย ฉันว่าค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่า ยังไงพวกเธอสองคนก็เป็นพี่น้องกันนะ ออนผู้เป็นพี่สาว เมื่อเห็นน้องออกจากบ้าน เธอก็แอบสะกดรอยตามมา น้อย ดูสิ บอกว่าจะมาหาเพื่อน ที่แท้ก็มาอยู่กับเพื่อนผู้ชายนี่เอง สงสัยจะแอบมีแฟนแน่นอน ออนเพิ่งมาถึง แล้วก็เห็นเอิญอยู่กับเพื่อนชายเพียงสองคน เพราะเพื่อนหญิงนั้นออกไปซื้อน้ำ ทำให้ออนผู้เป็นพี่สาวเข้าใจผิด และรีบตรงปรี่เข้าไปด่าน้อง นี่ยายเอิญแกแอบคบผู้ชายอย่างนั้นเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็กหัดมีแฟนนะ เพราะเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ พี่ถึงต้องคอยตามเธออยู่ตลอด บอกว่าจะออกมาหาเพื่อน ที่แท้ก็มาอยู่กับผู้ชาย ทำแบบนี้เดี๋ยวพี่จะฟ้องพ่อกับแม่ ออนเข้าใจน้องสาวผิด และเธอก็ต่อว่าอย่างไม่ยั้ง อะไรกันคะพี่ หนูไม่ได้มาอยู่กับแฟนนะ เนี่ยเขาเป็นเพื่อนของหนู ออนรีบอธิบายถึงเหตุการณ์ที่พี่สาวของเธอได้เห็นว่านี่เป็นแค่เพื่อนชาย อย่ามาโกหกพี่หน่อยเลย กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากจะฟัง มันจะเกินไปแล้วนะคะพี่ นี่พี่วุ่นวายกับชีวิตของหนูมากจนเกินไปแล้ว เอิญโกรธมากที่พี่สาวของเธอนั้นไม่ฟังอะไรเลย จนเพื่อนของเอิญที่เป็นผู้หญิงได้เดินกลับมาจากการซื้อน้ำ
เอะอะอะไรกันคะเนี่ย อ้าว นี่พี่สาวเอิญนี่ สวัสดีค่ะพี่ออน
นี่ยายฝ้ายนี่ นี่เธออยู่กับเอิญเหรอ
ใช่ค่ะพี่ พอดีว่าหนูหิวน้ำก็เลยเดินไปซื้อน้ำนะคะ มีอะไรกันเหรอคะ
ตอนนี้ออนรู้แล้วว่าเธอเข้าใจน้องสาวผิด แต่ว่าเธอก็ไม่ได้กล่าวคำขอโทษใดๆ พี่ไม่ผิดนะ ก็พี่ไม่รู้นี่ว่ามากับเพื่อนหลายคน
นี่อย่าบอกนะคะ ว่าพี่ออนต่อว่ายายเอิญอีกแล้ว
นี่มันเรื่องในครอบครัวของฉัน ยายเอิญกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องมาอยู่กับเพื่อนพวกนี้แล้ว เอิญและออนกลับบ้านไปด้วยกัน แต่ว่าเธอก็พาน้องสาวมาที่ร้านขายไอศครีม พี่อยากจะขอโทษเธอนะเอิญที่พี่เข้าใจผิด กินไอติมสิพี่เลี้ยง ออนรู้ตัวว่าทำผิดกับน้องสาว และเธอก็จะเลี้ยงไอติมเป็นการไถ่โทษ หนูอยากให้พี่ไว้ใจหนู หนูอยากให้พี่เข้าใจหนูบ้าง พี่วุ่นวายกับชีวิตของหนูมากจนเกินไป จนตอนนี้หนูอึดอัดมากเลย พี่เข้าใจจะเอิญ พี่เข้าใจ คงเป็นเพราะว่าพี่เป็นห่วงเธอมากจนเกินไปน่ะ พี่เป็นห่วงหนูไม่ว่าหรอกนะคะ หนูกลับดีใจซะอีก แต่วันเนี้ยกลายเป็นว่าพี่ยุ่งกับชีวิตของหนู พี่ไม่ฟังอะไรเลย พี่คอยแต่จะด่าว่าและจับผิด ออนพยายามกล่าวคำขอโทษกับน้องสาว และเธอสัญญาว่าต่อจากนี้จะเป็นคนที่มีเหตุผลมากกว่านี้ เอาน่ะพี่ขอโทษ รีบกินไอติมเถอะเดี๋ยวจะละลาย หลังจากนั้นพี่สาวและน้องสาวสองคนนี้ก็เข้าใจกันเป็นอย่างดี จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปี ไม่น่าเชื่อเลยว่าวันนี้ยายเอิญน้องสาวของฉันจะแต่งงาน ดูสิ พี่สาวอย่างฉันยังไม่มีแฟนเลยเนี่ย วันนี้เป็นวันแต่งงานของเอิญ เป็นวันที่ออนผู้เป็นพี่สาวนั้นมีความสุขมากที่สุดที่น้องสาวจะมีครอบครัวเสียที ในขณะทำพิธีแต่งงานนั้น เอิญหันไปมองหน้าพี่สาว ซึ่งเต็มไปด้วยใบหน้าที่ฉาบยิ้ม และในตอนนี้เธอก็เข้าใจแล้วว่า ในวันนั้นที่พี่สาวคอยที่จะจุ้นจ้านกับชีวิตของเธอมากจนเกินไป นั่นก็เป็นเพราะว่าพี่สาวของเธอนั้นรักเธอมาก